อาชืบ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 อะไรอ่ะท่าดึงดาว อีหยังวะคุณผู้ชมท่าอะไรเข้ามาครับเนี่ยชื่อไทยไทยเป็นท่าที่แบบเต้นดึงดาวลงมาแล้วก็มอบให้คุณนะครับอันนี้เขาน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากท่าที่วัยรุ่นเขาเต้นปั่นๆกันใช่ไหมเอามาใส่ในเกมซะเลยนะครับแล้วก็มีท่าอันนี้นี่ปั่นจักรยานล้อเดียวกางแขนเฮ้ยอันนี้เป็นท่าที่กดไปแล้วก็วิ่งไปได้ด้วยนะครับว้าอย่างหล่อเลยกางแขนรับกระสุนท่าทางที่สามารถใช้ได้ขณะเคลื่อนที่ส่วนอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ท่าเก่าหรือท่าใหม่ครับอ่ะก็โยกโยกไปเชิบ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 ในตู้ก็คือมีสามท่าที่ผมยังไม่มีนะครับก็สามารถใช้โทเค็นแลกได้นะหกสิบ สี่สิบแล้วก็สามสิบวันนี้ผมว่าเอาแค่สองท่าก็พอเอาดึงดาวกับท่าปั่นจักรยานนะครับใช้ร้อยหนึ่งนะฮะ
Okay.
ลุยกันเลยละกันนะครับไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าพูดเยอะเนี่ยเจ็บคอผมจะกดรัวทีละห้าครั้งยาวไปเลยนะครับมาป้าบที่หนึ่งป้าบที่สองอ้าวเฮ้ยท่าดึงดาวมาเลยเหรอเฮ้ยทำไมมันมาไวแท้มันตั้งให้ออกง่ายหรือยังไงครับหรือว่าผมดวงดีปกติตู้พวกนี้ไม่เคยสุ่มและออกนะครับต้องเอาโทเค็นไปแลกแต่ว่ารอบนี้มาไวจัดเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ต้องปรับใหม่นะครับไม่ต้องสุ่มให้ครบร้อยแล้วก็เอาให้ครบสี่สิบเพื่อเอาไอ้ท่าปั่นจักรยานก็พอนะไปต่อป้าบที่สามครับสี่ครับห้าครับหกเจ็ดแปดอ้าวเลยแล้วนี่หว่าเบรกไม่ทันได้มาสี่สิบเจ็ดเกินมาซะงั้นนะครับอ่ะก็แลกไปเลยถ้าขี่จักรยานล้อเดียวกางแขนรับลูกปืนสุดยอดไปเลยคุณได้รับท่าปั่นจักรยานที่วันนี้รู้สึกว่าดวงจะไม่เกลือนะเนี่ยมาไวแปลกๆสรุปราคานะครับวันนี้สองท่าเนี่ยผมโดนไปแค่หกร้อยเพชรเองนะฮะคิดเป็นเงินจริงก็ประมาณไม่เกินสองร้อยบาทนะครับไหนขอแอคหน้าล็อบบี้หน่อยดีท่าดึงดาวนี่อาชืบอาชืบอาชืบนี่ดึงดาวมามอบให้สาวเหลียวส่วนนี้ก็ท่าปั่นจักรยานนะครับอันนี้กดไปวิ่งไปได้คือท่าเนี้ยถ้าผมเห็นใครใส่ลงไปกดเล่นในเกมนะผมยิงหมดแม็กกระบอกเลยสิบแม็กยิงหมดไม่สลดก็ยิงอีกแต่วันนี้นะครับนอกจากท่าเต้นใหม่สองท่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูปืนที่ถูกอัปเดตใน patch นี้ด้วยนะครับคราวที่แล้วเราดูปืนที่ buff กันไปแล้วใช่ไหมมีปืนอาร์คปืนพลาสมาเวกเตอร์ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับส่วนวันนี้เรามาดูปืนที่โดน nerf หนักๆกันบ้างนะครับกระบอกที่ผมจะเลือกมาเล่นเนี่ยก็คือซองชาร์จนั่นเองนะฮะเมื่อก่อนเป็นปืนที่โกงมากชาร์จนัดเดียวแตกแต่ว่า patch นี้โดน nerf หนักสุดๆไปเลยครับลบ damage สิบเปอร์เซ็นต์ ลบระยะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลบความเร็วเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาที่ชาร์จจนเต็มบวก สามสิบเปอ เปอร์เซ็นต์ คือไอ้เวลาที่ชาร์จจนเต็มเนี่ยผมไม่ชัวร์ว่า buff หรือ nerf นะครับ คือเขาหมายถึงชาร์จได้เร็วขึ้น หรือว่าใช้เวลาชาร์จนานขึ้นอ่ะใครเข้าใจก็ช่วยมาอธิบายผมที่คอมเมนต์ด้านใต้คลิปนี้ทีกันแล้วกันนะครับ จะได้หายงง วันนี้ลงกันในโหมดโดดร่มนะครับ อยู่กันในแผนที่เกาะสวรรค์ แผนที่คู่บุญที่อยู่กับ Free Fire มาตั้งแต่สมัย หกเจ็ด ปีที่แล้ว ปัจจุบันนี้ก็ยังมีให้วิ่งเล่นอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ เฮ้ย และใครมาลงกับผมเนี่ย รอต้อนรับเลย ลงช้านะไปโดดใหม่ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ผมชอบลงสมัยก่อนนะครับ สมัยเริ่มเล่น Free Fire แรกๆเลยไอ้โกดังเนี่ย บางทีก็ลงบนหลังคานะ บางทีก็ลงข้างล่างนะครับ เป็นจุดที่พอเราลงปุ๊บเนี่ย เราเคลียร์คนเสร็จ เราสามารถวิ่งไปบูในบีมาต่อได้เลย ผมเลยชอบลงโซนนี้นะครับ เฮ้ย ด้านหน้ามีคนนะ แจ็คกี้ ไหวเป้า ไปหนึ่ง ใจเย็นน้อง
Nope, nope.
ไปไหนเฮ้ย อืม มีงงเล็กน้อย น้องจะวิ่งไปไหน ปกติต้องฟาร์มปืนก่อน หรือว่าหนีข้างล่างมาแน่เลยใช่ไหมอ่า หนีข้างล่างวิ่งขึ้นมาข้างบน แล้วก็ตายข้างบนเลยทีนี้ แต่เมื่อกี้มีอีกนะ ไม่ได้มีแค่ฝั่งนี้ นู่น อุ้ย เอา แจ็คกี้ นี่แน่ ไม่รู้เรื่อง เริ่มต่อหน้าต่อตาให้ขวามา เฮ้ย ซ้ายก็มา ซ้ายมาขวามีของแท้ ยิงไม่เลิกใช่ไหม ยิงไม่เลิกใช่ไหม เอ้า แจ็คกี้ แจ็คกี้ตัวรับกระสุนของแท้ นี่ถ้าผมลงคนเดียวตายไปแล้วนะเนี่ย โชคดีมีคนรับแทน เดี๋ยวดึงดาวให้ดูหนึ่งที ท่าอีหยังวะ ท่าวัยรุ่นดึงดาวนะครับ Free Fire นี่ล่อดาวมาเป็นดวงเลย ในเดือนนี้นะครับ ยังมีผู้ชม สี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดปุ่มติดตามนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะ เพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆ และผมจะได้ถึง เก้า ล้านซับไวๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปืนที่ AirDrop ก่อนนะครับ ซองชาร์จเนี่ยมันต้องฟาร์มจากใน AirDrop จากประสบการณ์การเล่นเกมมาประมาณ แปด ปี
กำลังยึด airdrop กัน
เกมเปิดมา เจ็ด ปีแต่ผมเล่น แปด ปีอะเป็นไง เอาละขั้นที่หนึ่ง แหมไม่มี ขั้นที่หนึ่งเนี่ยมันยากนะครับ มันต้องรอประมาณขั้นที่สอง ขั้นที่สามอ่ะ AirDrop สมัยนี้ก็คือมานั่งอยู่ใกล้ๆแล้วมันก็จะเป็นหลอดโหลดแบบนี้นะฮะ จะไม่เหมือนยุคแรกๆนะ ยุคแรกๆมาถึงเก็บได้เลย อ่า นี่ไงชาร์จบัตเตอร์ ได้มาแล้วนะครับ ปืนที่เราตามหา และนี่ก็คือซองชาร์จกดไลค์กระแทกหน้านะครับ บวก reload สอง บวกเจาะเกราะหนึ่ง ลบความเร็วเคลื่อนที่หนึ่ง เอามาใช้อีกรอบหนึ่งหลังจากมีข่าวโดน nerf หนักนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมเอาซองชาร์จไล่กดไลค์กระแทกหน้าเรียงตัวเลยนะ และใครมาแว้นรถ เนี่ยขับชนป้ายจราจรแล้วเราอ่ะ อ่ะจอดด้วย จอดแล้วจะบวกหรือยังไง
และทำลายเลย
มีการยืนนิ่งกลางทุ่ง เดี๋ยวผมขออ้อมก่อน เชิงมันแปลกๆไอ้แก๊งนี้ อาจจะรอดึงหัวผมอยู่หรือเปล่า เป้งเป้งเป้งเฮ้ย ทำไมเบาแท้ สามเป้งเลยเหรอ ไหนขอตัวนี้อีกรอบ มาดึงเพื่อนเร็วน้อง เพื่อนคานอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ โอ้ใจคอจะให้เพื่อนคานไปต้นไม้ ทำไมน้องเป็นคนแบบนี้ ใจร้ายใจดำมาเราเออ มันต้องมาดึง ไอ้แง่กำลังจะยิง เป้ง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 โอ้โห โคตรเบา เบาจัดสามเป้งกว่าจะล่วง ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ล่วงตั้งแต่เป้งแรกนะฮะ โอ้มัน nerf หนักแท้คุณผู้ชม หรือว่าผมชาร์จไม่เต็มแต่เมื่อก่อนก็เล่นประมาณนี้มันก็นัดเดียวล่วงนะครับโหเดี๋ยวนี้เรียกว่าใครจะใช้ก็ต้องคิดก่อนนะฮะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ถ้าเจอตัวตึงผมคงไม่ได้ยิงครบสามทีหรอก เขาน่าจะสวนตั้งแต่เป้งแรก แล้วใครมาอยู่บนบ้าน สวัสดีครับ มีเจ้าของอยู่หรือเปล่า แหมเหมือนรู้ ตั้งไอ้วอลรอเลย แต่คิดว่าจะรอดเหรอ มันขึ้นทางนี้ได้นั่นน้อง ลาก่อย <laughs> นี่โชว์ดึงดาวให้ดูเป็นหนึ่งที โอ้ อะไรอ่ะ มาจากไหนอะเรา คนกำลังทำการแสดง อยากโดนใช่ไหม หนึ่งเป้ง สองเป้ง อ้าว รอบนี้สองเป้งพอ คนนี้เพิ่งเกิดมาใช่ไหม ผมจำได้ตายข้างล่างเมื่อกี้ น่าจะไม่มีเกาะเลยโดนแค่สองเป้ง นี่เดี๋ยวพี่เปิดการแสดงให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งไอ้น้อง ไฟไฟดึงดาวอะฮึบอะฮึบอะฮึบ แล้วก็มอบให้คุณ นี่ ออกแนวโรแมนติก เฮ้ยและมาอีกคนเหรอทำไม มาขึ้นตรงบันได อุ้ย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 ไม่ใช่อีกคนแล้ว ผมว่ามาเป็นแก๊งแล้ว วิจะเจาะด้วย แต่เจาะไม่เข้าหรอก พี่ใส่ในลีมาไอ้น้อง ซ้ายสองนะ แจ็คกี้ครบหลังอยู่ ขวาเนี่ยน่าจะหนึ่ง ผมเอาทางไหนก่อนดี ผมควรจะเคลียร์ซ้ายนะ เพราะว่าขวาเขาไม่น่าจะเข้ามา ระวังหลังนะแจ็คกี้ อืมเป็นซะด้วย มา เจอซองชาร์จพี่หน่อยไอ้น้อง หนึ่งไปงสองไปง สามไปง สี่ไปงห้าไปง โอ้กว่าจะแตก แถมให้หกไปง เป็นปืนที่ยิงไปก็หงุดหงิดไปนะครับว่าเมื่อไหร่จะตาย เฮ้ยเบาหนักจริงคุณผู้ชม nerf แบบสุดๆไปเลยอ่ะ จบกันปิดตำนานซองชาร์จ อดีตโกง ปัจจุบันกาก ยังมีอีกเหรอ หนึ่งไปสองไปสามไป เน้นๆไป หนึ่งไปสองไป อืม เม็ดเดียวพอ มาเด มาเดมาเดมาเด หมดไหม ไอ้นี่ตีใหม่นะ มาครบแก๊งเลย ปฏิบัติการชาร์จบ้านเนี่ยล่วงเรียงตัว ดึงดาวโชว์ไปอีกที ได้ใจจริงๆท่านี้เนี่ยเป็นท่าวัยรุ่นดมกาว เอ้ย ดึงดาว เรียกได้ว่ารอบนี้โดนหนักจริงนะครับสำหรับซองชาร์จ กว่าจะชาร์จยิงได้แต่ละนัดเนี่ย มันต้องใช้เวลานะ แต่เวลาที่เสียไปทำไมได้ damage กลับมาเบาจัง แบบนี้ก็ไปเล่นซองยาวซองควงดีกว่าเนอะใช่ไหมวัยรุ่น เล่นอะไรกันข้างล่าง
วางประตูวาร์ปแล้ว
มันต้องเข้าไปใกล้ๆสักหน่อย พี่มาเยี่ยมละไอ้น้อง หนึ่งไปสองไปสามไป สี่ไป โอ้นี่มันคนเกาหลีนี่ว่า คัมซอมิดา อันนี้ไม่น่าจะใช่คันแลนนะ ดูจากชื่อแล้วน่าจะเป็นคันเร่ง คันเร่งมาเล่น Free Fire เหยียบสมิธเลย เนี่ยครับก็อย่างที่เห็นคงไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะสำหรับซองชาร์จที่ถูก nerf มานะครับ คือถ้าไม่ลองใช้จริงก็ไม่รู้นะเนี่ยว่ามันจะยิงเบาขนาดนี้นะฮะ เบาจัดเลยต้องมี สามสี่ นัดอะกว่าจะเอาเขาร่วง ถ้าเกิดเราใช้ซองยาวเนี่ยจังหวะแบบเนี้ยเรากระโดดเข้าไปกดประมาณ สองสาม เม็ดก็ร่วงแล้วนะครับ ไวกว่าด้วยไงไม่ต้องชาร์จ
Okay.
อ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าจะปิดตำนานซองชาร์จแต่เพียงแค่นี้หรือเปล่า หรือว่า patch หน้า จี เอ็ม จะปรับขึ้นมาอีกนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่ามันต้องปรับอีกนิดนึงนะ เพราะว่าปืนมันต้องใช้เวลาชาร์จ ถ้าใครมาวิ่งอยู่ทางขวาครับหนึ่งคนแจ็คกี้ มันมีคนวิ่งอยู่ทำไมวิ่งอยู่กับที่อะเฮ้ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เขาวิ่งไปไหนอะออกกำลังกายหรือเปล่าคนอะไรวิ่งอยู่กับที่ นี่เดี๋ยวผมจะโชว์ไฮไลท์ซองชาร์จให้ดูกันละกันอ่าบางคนบอกผมชอบยิงไก่ยืนนิ่งๆแต่คนนี้ไม่ได้ยืนนิ่งนะคนนี้เขาวิ่งอยู่ และนี่ก็คือไฮไลท์จากซองชาร์จประจำสัปดาห์ดูดีๆอย่ากระพริบตา <laughs> เฮ้ยและใครมาเล็งอะไรผมครับเนี่ย เกือบแล้วแหมมัวแต่จบไฮไลท์เกือบหัวลั่นแล้วไหมล่ะแล้วไม่สับตัวด้วยนะยืนเล็งค้างกะเป่าหัว โคตรตึงคนอันตรายแน่นอนตัวนี้อ่ะดูท่ากันแบบเต็มๆนะครับและนี่ก็คือท่าใหม่ ฟรีไฟดึงดาวนะนี่อาชึบอาชึบดึงลงมาแล้วก็มอบให้คุณนะครับส่วนอีกท่าหนึ่งลืมกดเลยเป็นท่าปั่นจักรยานล้อเดียวโอ้โอ้โอ้เบาครับเบาครับน้องพี่เพิ่งจะได้กด กดปุ๊บก็โดนปั๊บ จ้าเอ๋ อุ้ยขวาก็มา แม่มันชอบขัดจังหวะโอ้ คนจะกดท่าไม่รู้เรื่องเลยฮะ จะกดโชว์ท่าปั่นจักรยานเนี่ยไม่ให้ฉันขี่เลยนะขอขี่สบายใจก่อนจบหน่อยไม่ได้เลย เอาใหม่ไม่มีอะไรมาขัดขวางเราได้นี่เป็นท่าปั่นล้อเดียวนะครับเป็นจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปโอ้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  อุปสรรคมันเยอะแท้ จะปั่นชิวๆหน่อยมาได้เลย ทางขวาเนี่ยหนึ่งแล้วก็ทางซ้ายก็มีนะ ตอนนี้วงมันจะจบแล้วด้วยดิเจ็ดคนสุดท้ายครับ จ่อเลยจ่อเลยจ่อเลย แม่ ไอ้นี่มันหนังเหนียว เฮ้ย เม็ดเดียวพอ มาจ้าเอนอกหน้าต่าง เฮ้ออุปสรรคเนี่ยมันเยอะจริงกับการที่เราจะปั่นจักรยานชิวๆรับแสงแดดยามเช้าทำไมต้องมีแต่คนไล่ยิงเราด้วยไม่เข้าใจเลยและใครมาชักปืนอะไร นี่นี่นี่ไม่รู้เรื่อง ไอ้คนนี้สามรอบเลยใช่ไหมนัดนี้ครับเนี่ยชื่อคุณมากเลยแล้วแจ็คกี้ยิงใคร ตรงบ้านใช่ไหม เดี๋ยวดึงดาวรอแล้วกันรอก็ออกมาก่อนอุ้ยแล้ววงบีบไปทางนู้นด้วยดิ งานมาแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะลองขี่จักรยานเข้าไปบวกนะครับเนี่ยเป็นการโชว์กายกรรมผาดโผนนี่ขี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากางแขนรอลูกปืน พร้อมรับทุกกระสุนใครอยากยิงเนี่ยยิงมาได้เลยเอา <laughs> ทำไมไม่ยิงผมไปยิงแจ็คกี้ทำไม ผมอุตส่าห์กางแขนรับลูกปืนขนาดนี้ไหนไอ้คนไหนมันยิงวิมนุษย์ลิงโอ้เบาเบา เบาน้องเบาน้องเบาน้องเห็นขี่จักรยานเอาใหญ่เลยนะ น้องเหลืองน้องเหลืองคนสุดท้ายแล้วนี่ว่าแหมชุดเหลืองก็มีเรื่องแน่นอนมาขออนุญาตเข้าวงก่อนด้วยท่าปั่นแบบชิวๆนี่ขี่ไปก็ลุ้นไป <laughs> อ้าวทีนี้ไม่ยิงมา อ่าอุตส่าห์รอลูกปืนโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาน้องเดี๋ยวพี่จะจบด้วยซองชาร์จกดไลค์กระแทกหน้าเอา ไอวอเยอะอ๋อฮะ ขอเม็ดเดียวพอคนเนี้ยวงบีบด้วย เม็ดเดียวพอน้องโอ้บ้านน่าจะผลิตไอวอ ปูเข้าขนาดนี้เอ้าตายแล้วน่ะวงแรงแล้วน่ะเฮ้ย เม็ดเดียวพอน้อง แม่ช็อตสุดท้ายนี่ยังดีนะเลือดเขาน่าจะโดนวงลดมาเยอะแล้วนะครับก็เลยโดนเม็ดเดียวถ้าเลือดเขาเต็มเนี่ยกว่าผมจะยิงครบสามนัดผมอาจจะล่วงแทนนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซองชาร์จที่ถูก nerf หนักที่สุดใน patch นี้ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละแต่สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับคือต้องยิงประมาณสามนัดอะถึงจะตายในขณะที่ถ้าเราเล่นซองยาวเนี่ยเราโดดเข้าไปยิงกดค้างสามนัดเนี่ยมันจบไวกว่าอยู่แล้วนะครับก็ลองดูแล้วกันนะฮะส่วนท่าดึงดาวกับท่าปั่นจักรยานเนี่ยก็ตามที่เห็นเลยนะครับลองดูแล้วกันว่าสวยคุ้มพอที่จะเสียเงินเสียเพชรเติมเข้าไปในเกมหรือเปล่านะครับ